อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคก็กราบสวัสดีมิตรรักชาววีทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผม เอ ดี เอ เอ อีกแล้วนะจ๊ะอืมวันนี้เราก็จะเป็นอ้อยแล้วกันนะครับผม เปลี่ยนตัวละครบ้างนะน้องๆเออโอเค เฮ้ยตีไม่ตายนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเวทบัฟเขานะ ตอนแรกเราต้องพยายามเก็บสมัยไว้นะครับรีบฟาร์มให้สองนะแล้วก็จะไปเวท buff ฝั่งตรงข้ามนะครับ โอเค อันนี้ไม่มีคนอยู่นะ ช่วงต้นนะครับ อ่าอ้อยสไตล์ผมนะผมจะ เคลียร์ wave อ่าเคลียร์ buff แล้วก่อนหนึ่งตัวนะครับแล้วก็โหนมาอีกฝั่งนะคือถ้าเราเจอฝั่งตรงข้ามเราก็สามารถฆ่าฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับเพราะช่วงต้นเกมนี้อ้อยแม่งโหดจัดนะทุกคนเออแต่เราแค่แบบต้องโหนให้โดนหรือไม่ก็ skill หนึ่งให้โดนเก็บ stack ไว้นะครับพยายามเลี้ยง stack ส้มไว้นะโอเคอันนี้เดี๋ยวผมมาแดงนะครับเฮ้ย ฝั่งตรงข้ามจะเวทผมคืนนะครับ มาเด มาเดผมได้แดงนะมีสอง buff แล้วก็กอดกว่านี่ไงแตกไปอีกสองโอเคสวยนะครับ เดี๋ยวผมฟาร์มนะ เฮ้ยไอสองตัวนั้นเหมือนจะเอานะครับเขาเป็นแวนป่าด้วยนะอ้าวสี่พอดีบันเทิงครับน้อง พี่มาแล้วจ้ะน้องไปไหนล่ะแล้วกวนตินี่ไง กูเกี่ยว ไปไหนแล้วไอแวนโอ้โห ต้นเกมสกอร์มาสามตัวแล้วทุกคน โอเคครับผมก็ เรามีส่วนร่วมหมดเลยนะครับอ่ามีตัวที่ห้ามาเพิ่มนะครับโอเค buff เราไม่โดนเวทนะ แล้วก็มาฟาร์มกันต่อนะครับน้องๆหนูๆเออ ต้องบอกก่อนนะครับอ้อยนี่ผมแบบเพิ่งเล่นนะ คือไม่ได้เพิ่งเล่นหรอกคือเล่นมาสักพักแล้วแต่ว่าเล่นแล้วก็หายไปเล่นแล้วก็หายไปนะครับคือแบบเล่นอาจจะไม่ค่อยคล่องมือเท่าไหร่นะ ก็จะพยายามเล่นให้มันดีที่สุดนะจ๊ะเผื่อเมนองเมนอ้อยมาดูนะครับ จะได้ไม่ด่าผมว่าอ่อนนะครับ โอเคจังหวะนี้ รอจังหวะ อ๋อปรับมาเด ulti ป้ายนี่ไงออกมาได้นะครับน้องๆอ่าเทคนิคการเล่นอ้อยของผมนะครับอันนี้ส่วนตัวนะคือคนอื่นเล่นยังไงผมไม่ไม่รู้นะครับผมไม่ค่อยไปดูนะ โอเคผมก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ พอเราใช้ ulti ไปแล้วนะครับผมก็จะมาอ่าฟาร์มเก็บ stack ส้มนะครับเพื่อเก็บอ่า cooldown ulti ใหม่นะคือ stack ส้มมันจะช่วยลดเรื่องของการ cooldown ทุก skill นะครับ โอเค นะเข้าใจกันนะเพื่อน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมบวกกันนะจังหวะนี้น่าจะได้เล่นนะครับอ่านี่โหนสองสลิงเอามึงแล้วกันลิเลียแตกไปหนึ่งโอเคเฮ้ย ulti ไม่มาโอ้โห ตี stack ส้มไม่ทันนะครับทุกคนโอเคเพื่อนเอาดิ โอ้โหแพนด้าย่ำกำหม่อมไปหนึ่งทีโอเคสวยครับเพื่อน โอเคน้องๆเราก็ไปเอามังกรกับเพื่อนๆนะครับ ไม่มีอะไรมากอะครับตายแล้วก็เกิดใหม่นะน้องชายเออโอเค เดี๋ยวผมรอ tag wave นะครับ เล่นเราต้อง tag wave นะครับเล่นป่านะทุกคนเดี๋ยวจะได้รวยๆนะเออ tag ได้ทุก wave ก็ยิ่งดีนะครับเพื่อนคงไม่ว่าอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวผมได้นะครับรอ เรา skill สองมาอุ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไอ้ไดโยปรึดนี่ไงแตกไปหนึ่งนะครับน้องๆ โอเคเอ้ย ฝั่งตรงข้ามเขามานะโอ้โหเมื่อกี้แบบ เนี่ยผมโหนยังไม่ค่อยคล่องนะครับต้องเล่นสักพักนะ โอเคครับเล่นไปนะ เหมือนเดิมครับเวลาเราใช้ ulti ไปแล้วเราก็เก็บ stack ส้มนะแล้วก็มา ทำเรื่องการลด cooldown ต่อนะครับผมมาฟาร์ม creep นะครับ พอมี stack ส้มปุ๊บเราตีเนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอดูนะครับโอ้โหแต่ผมจะไม่ค่อยใช้ skill โหนนะครับเพราะว่าถ้าผมใช้ skill โหนเนี่ย เผื่อมัน cooldown ไม่ทันนะเวลาเราจะไป fight นะครับ เราจะส่วนใหญ่นะถ้าเราจะล้วงง่ายๆเราต้องเก็บสองสลิงนะ ถ้าเราเก็บสองสลิงเนี่ยปุ๊บมันจะทำให้เราแบบพิ้วมากขึ้นนะครับผมโอเคเราก็ฟาร์มต่อไปนะ เราฝั่งตรงข้ามเขามานะครับเขาจะเวท buff แดงผมไหม ไม่มานะ ผมไปเอากลางก่อนนะเอ้ยไม่เอาดีกว่า รีบเอาแดงนะครับ โอเคฟาร์มไปนะ อะไรซูก้าบอกกรีดนะครับน้องๆ โอเคเฮ้ยเฮ้ย รอจังหวะเฉียวเข้าป้อมแป๊บนึงนะครับ แอน มาเด็กน้องชายอุ้ยอ่าตบไม่โดนอย่างนี้ตายนะครับ อุ้ยกด skill ผิดนะครับต้องนี่มันต้องท่าหนึ่งก่อนนะ ulti ออกไงน้องชายแตกไปอีกหนึ่งตัวนะครับน้องๆกี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้โหสี่นาทีนะครับเก็บไปหก kill นะ ตึงเกินไอ้น้องชายเอ้ย <laughs> โอเค ก็ผมจะเดินเกมประมาณนี้นะครับผมเล่นอ้อยนะ ช่วงต้นเกมมันมันเป็นตัวละครต้นเกมครับช่วง late game เนี่ยค่อนข้างจะล้วงยากนิดนึงนะถ้าเราไม่ช่ำจริงนะเออโอเคครับอันนี้ป้อมนี้ผมน่าจะได้นะครับ เพราะผมเพิ่งฆ่าเข้าไปนะ เรียบร้อยน้องชายไปครับฟาร์มกันยาวๆตึ๊ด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 เอ้ยแพนด้าเอา buff ฟ้าอยู่นะเดี๋ยวผมไปเคลียร์กลางนะครับ ผมอย่างที่ผมบอกนะครับพยายาม tag wave นะ อันนี้เอาดิยึกยักเชิงหน่อยดิน้อง อันนี้แฮ่ เอ้ยโอ้โหโหนไม่ติดนะครับเมื่อกี้ถ้าโหนติดผมว่าจะใส่เขาแป๊บนึงนะ โอเคเราก็ไปฟาร์ม buff กันต่อนะครับจริงๆรถถังนี่ผมเสียดายมากนะ ทำไรนะครับ เดี๋ยวผมฟาร์มเสร็จก็จะไปถมบนสักนิดนึงนะครับ อ่าเทคนิคการเล่นอ้อยนะครับ ถ้าเราจะเล่นให้เซียนๆช่ำๆนะ เวลาเราเล่นล้วงให้ล้วงได้ง่ายๆนะครับ เราพยายามโหนแบบ โหนให้เข้าข้างหลังศัตรูนะครับ อย่าไปโหนข้างหน้าให้เขาเห็นนะ พยายามแบบดูว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ทางไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ผมจะพยายามเก็บ stack ส้มนะครับ เนี่ยถ้าถ้าเราโหนอย่างเงี้ยคือเราผิดพลาดนะครับ เขาจะเห็นนะ เราต้องโหนอ้อมมาอีกฝั่งนึงครับ โหนมาฝั่งขวาเนี่ยผมว่าน่าจะดีสุดนะ ส่วนตัวนะครับ ส่วนใหญ่อะถ้าใครเล่นอ้อยบ่อยๆนะครับ เขาจะชอบโหนฝั่งซ้ายกันนะครับ อ่า ถ้าซ้ายอย่างนี้ แล้วโดนตัวเราก็ได้ไปอีกหนึ่งตัวนะครับน้องชาย เฮ้ย ตานี้คือแบบเป็นสอง carry คือหวานเจี๊ยบเราแน่นอนนะครับ ไม่ใช่แวนเวทด้วยนะ ถ้าเป็นแวนเวทผมอาจจะล้วงยากนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แวนเวทแล้วไงครับน้องๆ โอเค ให้ปิดฉี เอาดิฉี ตายไหมแพนด้ามึง มาเด ไปไหนแล้ว โอ้โห เก่าจนตาย เฮ้ยตอนนี้กูเวอร์ไปป่าวะทีมกู โอเคครับ อันนี้ผมปิดนะ ผมว่ามีตัวอยู่ในพุ่ม นี่โดนหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห อืม มาดิ แล้วไงล่ะ แตกไปสอง แล้วไงล่ะครับน้องๆ แล้วก็โหนทำไมครับเนี่ย <laughs> ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นนะครับ อย่าตื่นเต้นเลยน้อง อย่าใจเสีย อย่าใจเสีย เออ โอเค are you ready นะครับ อันนี้ผมก็จะมาฟาร์มต่อนะครับ เก็บ timing แล้วนะ ผมตอนนี้ผมกำลังแบบหัดโหนสองสลิงอยู่นะทุกคน คือถ้าโหนสองสลิงได้แม่งแบบ มันจะทำให้แบบว่าฝั่งตรงข้ามแบบ เขาเรียกว่าอะไร จ่าย skill จ่าย flicker อะไรได้ง่ายมากนะครับ เราพยายามเล่นแบบ ล้อหลอกอ่ะ เออ นะครับ โหนไปแล้ว skill ออกมา skill หนึ่งออกมาอย่างนี้ก็ได้นะ อันนี้ผมก็ไม่ได้เก่งมากนะครับ ผมก็ไม่รู้จะแนะนำเทคนิคยังไงนะครับ ส่วนตัวผมก็เล่นไม่ได้บ่อยด้วยนะอ้อยนะ นานๆทีอย่างที่ผมบอกนะครับ พอเล่นเป็นนะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เทพไม่ได้ช่ำอะไรนะครับ เดี๋ยวผมเก็บ stack ส้มมานะ โอเค เนี่ยอ้อมขวานะครับ เห็นนะปิดหลังอย่างนี้นะ แล้วกระโดดใส่ อุ้ย มาเลย นี่แตกหนึ่งอุ้ยแวนตีกู เอามาดิครับ ก็เอาดิ โอเคลิเลียต่อเลย ไปไหนละน้อง อือหือมี flicker อีกนะมึง ไม่มี flicker นะไม่รอดนะครับ บอกตรงว่าพี่มันตึงจัดนะครับน้องชาย เออ โอเค แล้วก็มาฟาร์มแดงกันต่อนะครับ อือหือผิวจัดอะตาเนี้ย บอกตรง ใครเจอผมก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดบังเอิญแบบว่า มาเจออ้อยช่องผมอะครับ เออ ไม่ต้องโกรธกันนะครับน้องๆ ถือว่าให้พี่ทำคลิปเถอะ เออ แต่ตอนนี้แบบว่าสกอร์มันดูแบบนำจัดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็อยากจะลงเหมือนกันนะครับ อ้อยนะ อยากทำคลิปอ้อยลงมานานแล้วนะ ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ เวลาจะเล่นแม่งแบน เวลาจะเล่นแม่งแบนนะครับ ตอนแรกจะทำคลิปเอลสูเหมือนกันนะ แต่แบบแม่งก็แบนนะครับผม เวลาผมเล่นเนี่ย เออ แม่งแบนบ่อยมากนะครับ แล้วกว่าจะได้ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งแม่งยากมากนะครับ ผมกด carry ตลอดนั้นเนี่ย แต่ผมจะได้แต่ป่าได้แต่ป่าอย่างเดียวเลยนะ โอเค รอครับมาเคลียร์ wave หลังนะ ไม่ให้ creep เพื่อนนะครับ ไวโอตัวเดียวนะต้องปิดแล้วล่ะ ต้องเอาแล้วล่ะน้อง คิดว่ารอดมั้ง อืมแตกไปอีกตัวนะครับโอเคอันนี้ผมเหมือนเดิมครับทุกคน ถ้าเรารู้สึกว่าแบบ เราเล่นถ้าเราจะ save score นะครับหรือเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวเราก็มาฟาร์ม creep เรานะเพื่อเก็บ ulti นะครับให้มัน cooldown กลับมานะครับเนี่ยเราตี stack ส้มปุ๊บ ulti ก็กลับมาแล้วนะเห็นปะแล้วเราก็ไม่บวกต่อนะครับแค่นั้นเองนะเล่นอ้อยสำหรับแบบสไตล์ผมนะครับแต่คนอื่นเนี่ยผมเล่นเล่นยังไงผมไม่รู้จริงๆนะครับเพราะผมไม่ค่อยเข้าไปดูนะ โอเคลิเลียเขากลัวผมเกิน อันนี้เราก็ฟาร์มไปยาวๆนะครับ โอ้คลิปนี้เกมเร็วแน่เลยก็ดูทรง มาเลยล้อหลอกไปนี่โหนสองสลิงแปลงร่างหมานะครับไม่แปลงร่างหมาก็โดนนะ โอเค ไปไป มีตัวไหมจ๊ะแน่เอาดิเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวนี่ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวนะเฮ้ยเกือบตาย ไอ้เวน <laughs> โอเคครับผมไป ตีนกกันต่อนะครับเหมือนเดิมครับพอใช้ ulti ไปแล้ว เราก็มาฟาร์มนะแล้วเราก็เก็บ อ่า stack ส้มนะครับเพื่อ cooldown skill ulti นะครับแล้วเราก็ไป fight ต่อแค่นั้นเองนะครับ เล่นง่ายๆนะ แต่แบบมันก็อาจจะดูเหมือนง่ายแต่เวลาเข้าล้วง fight ทำเกมอะไรมันก็อาจจะยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่แบบเป็นมือใหม่จริงๆนะส่วนตัวผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยนะผมก็พอเล่นได้นะครับ อันนี้รอดักนะครับถ้ามีตัวมากันผมก็น่าจะเอาลิเลียนะ เอออ้าว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ตัวเอง ไม่รอดนะครับลิเลีย บอกเลย ไม่รอดนะครับน้องชายโอเคครับแตกไปสองนะเฮ้ยตอนนี้ผมเกมเร็วจัดแน่ดูทรงละ เอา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 กูเป็นอะไรครับเนี่ย วิ่งติดขื่อนะครับไอ้ขื่อนี้ผมติดตั้งแต่นาคอนแล้วนะก็จริง รอนะครับอืมโอเคครับนี่ครับเราก็ตีเก็บ stack ส้มเหมือนเดิมนะ แต่เทคนิคการเล่นอ้อยจริงๆอ่ะคือมันคือเรื่องของการโหนครับ เราต้องพยายามโหนให้ แบบว่าเนี่ยอ่ะอันนี้ผมโหนหลอก skill นะเห็นปะอาตาเขาโดดใส่นะอันนี้ผมโดดใส่ละ มาเลยของจริง ulti ออกมาอุ้ยได้อีกหนึ่งตัวนะครับโหนเข้าไปต่อ เอาดินี่ไงตายไปสาม ตายไปสี่ตัวนะครับ เฮ้ยเกมเร็วปะเนี่ย เกมเร็วว่าครับน้องๆเฮ้ยเวอร์เอามาเดี๋ยวโหนกลับโอ้โห ไอ้เหี้ยโหนกลับโคตรสั้นในเวน โอเคครับผมจบเกมเป็นที่เรียบร้อยบอกตรง ก็สิบเจ็ด kill นะ เฮ้ยเวอร์จัดวะครับเนี่ย โอเคครับผมก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องๆหนูๆการเล่นอ้อยระดับเม็ดส้มของพี่นะครับโปรลีกยังต้องแบบกราบไหว้นี่มันตึงขนาดนั้นเชียวเออก็ขิงซะหน่อยนะครับพอดีสกอร์สวย โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับกับอ้อยใน rank สิบเจ็ดดาวนะทุกคน ก็ มองว่าเล่นยากไหมมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่เราต้องเล่นอ้อยแล้วแบบมีสตินะครับ สิ่งสำคัญของการเล่นอ้อยคือการโหนนะทุกคนเราอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเราโหนไปข้างหน้าเขาก็รู้ว่าเรามานะเราพยายามแบบ โหนไปข้างหลังนะครับให้เพื่อนเล่นกันก่อนก็ได้นะ เรา คือเราแปะสลิงไว้เราอยู่เฉยๆก็ได้นะครับเราก็ดูเชิงว่าเขาจะไปซ้ายหรือไปขวานะถ้าเขานัวกันทางขวาเราก็โหนไปทางซ้ายนะครับ ถ้าเขาเล่นกันทางซ้ายเราก็โหนไปทางขวานะครับพยายามเล่นวงให้กว้างๆนะถ้าวงกว้างเราจะได้เปรียบในเรื่องการเข้าไฟมากเลยนะครับผมสังเกตแล้วถ้าวงสั้นๆอ่ะเขาเห็นเราไงแต่ถ้าเราโหนกว้างๆเหมือนรถสิบล้ออะไรเงี้ยนะครับตีโค้งอ่ะเออมันก็จะแบบเล่นง่ายนะโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับการเล่นอ้อยของพี่นะครับน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันอีกเช่นเคยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ